พระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้นะครับที่เราได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับนมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็แสวงหาพระเจ้าด้วยกันนะครับพระเจ้าผู้ทรงงดงามพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์นะครับขอพระเจ้าเปิดตาใจของเราให้เราได้เห็นพระองค์ให้เราเห็นพระพักตร์ของพระองค์ให้เห็นความงดงามของพระองค์นะครับขอบพระคุณพระเจ้า เช้าวันนี้เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมอพยพบทที่35อพยพบทที่35เราเห็นถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าแม้ว่า มนุษย์เราแม้ว่าคนอิสราเอลจะทำบาปปฏิเสธพระเจ้าและหลงจนไปและเขาสมควรจะถูกทำลายถูกพิพากษาแล้วก็ถูก ตัดทิ้งนะครับไปแต่พระเจ้าก็ยังทรงเมตตานะครับพระเจ้าก็ฟังคำร้องทูลของโมเสสที่ทูลอธิษฐานต่อพระเจ้าอ้อนวอนเพื่อ ชาวอิสราเอลนะครับให้พระเจ้าทรงโปรดเมตตาอภัยให้แก่เขายกโทษให้แก่เขาให้เราเห็นถึงความดีงามของพระเจ้าเมื่อวานนี้นะครับเห็นพระลักษณะของพระเจ้าพระนามของพระเจ้าพระยาเวห์ที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความกรุณา พระองค์ทรงพระคุณพระองค์ทรงกริ้วช้าบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงสัตย์จริงนะครับสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันชั่วอายุคนอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับแน่นอนพระองค์นะครับไม่ เห็นดีเห็นงามไม่เห็นชอบนะครับกับนะความบาปนะพระองค์จะทรงโปรดนะลงโทษนะครับ เป็นแน่นะครับสำหรับความบาปนะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าก็นะเป็นพระองค์ทรงบริสุทธิ์อาเมนไหมครับพี่น้อง เราเห็นการรื้อฟื้นพันธสัญญาของพระเจ้าให้คนอิสราเอลนั้นนะกลับมาผูกพันชีวิตของเขากับพระเจ้านี่เป็นคำมั่นสัญญานะครับที่ให้ไว้และก็พระเจ้าก็ให้โมเสสได้เข้ามานะครับพบกับพระองค์นะครับอยู่ต่อหน้าพระองค์นะอยู่กับพระองค์พูดคุยกับพระองค์สนทนากับพระองค์นะครับต่อหน้าเหมือนเพื่อนสหายนะมิตรสหายที่สนิทกันนะครับรู้ใจกันนะครับและเราก็เห็นใบหน้าของโมเสสนั้นนะครับเมื่อเขาได้เข้ามานะครับที่กับพระเจ้านะครับก็ใบหน้าของโมเสสก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็นะส่องสว่างนะครับเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า นะครับแต่ว่านะครับความงดงามนั้นพระสิรินั้นนะก็อยู่เพียงชั่วคราวชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่เราเห็นในพระวจนะของพระเจ้าเมื่อวานนี้เราก็เห็นนะครับว่าพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ประเสริฐและดีกว่านั้นให้แก่เราอาเมนไหมครับพี่น้องในพระธรรม2โครินธ์บทที่3นะครับที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับเราแต่ละคนเป็นเหมือนผู้รับใช้แห่งพันธสัญญาใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระเยซูคริสต์เจ้าเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับเป็นเหมือนอย่างโมเสสที่เข้ามานะครับไม่ได้พระเจ้าไม่ได้จารึกพระวจนะของพระเจ้าไว้ในศิลานะครับแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในจิตใจของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับให้ถ้อยคำของพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าผู้อยู่ในเรานั้นนะทำกิจภายในเราเราเป็นผู้รับใช้แห่งพันธสัญญาใหม่นะครับไม่ได้เป็นไปตามตัวอักษรแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราเห็นนะครับในพระธรรม2โครินธ์บทที่3ข้อที่7บอกว่าการปรนนิบัติในข้อที่7บอกว่าถ้าการปรนนิบัติที่ทำให้ตายคือตามตัวอักษรที่จารึกไว้บนแผ่นศิลานั้นยังมาด้วยรัศมีแม้จะเป็นรัศมีที่จางหายไปที่ทำให้พวกอิสราเอลไม่อาจเพ่งดูหน้าของโมเสสเพราะรัศมีบนใบหน้าของท่าน การปรนนิบัติตามพระวิญญาณก็จะมีรัศมียิ่งกว่านั้นอีกไม่ใช่หรือ พี่น้องนะครับพระรัศมีของพระเจ้านะครับจะยิ่งใหญ่นะครับมากกว่านะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าของโมเสสเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่กับเราที่นี่อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้านะเราเห็นความยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็นะครับงดงาม นะครับแล้วก็ความชัดเจนความเข้มงวดอะไรต่างๆในพระคัมภีร์เดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ดีกว่านั้นนะครับพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกันเราขอบพระคุณพระเจ้านะครับและอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระธรรมอพยพบทที่35เรามีโอกาสได้ดูด้วยกันนะครับโมเสสก็เรียกชุมนุมนะครับประชาชนมาชุมนุมกันแล้วก็บอกกับเขาบอกว่าต่อไปนี้เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายทำพี่น้องนะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำและพระองค์อยากจะให้เราทำอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่งนะเป็นการรื้อฟื้นพันธสัญญาอีกครั้งหนึ่งและบอกกับเขาว่าจงทำงาน6วันแต่วันที่7จะเป็นวันบริสุทธิ์ของพวกท่านเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์สำหรับหยุดพัก ทุกคนที่ทำงานในวันนั้นต้องถูกลงโทษถึงตาย ในวันสะบาโตนั้นห้ามก่อไฟในที่อาศัยทุกแห่งของท่าน แน่นอนที่สุดนี่เป็นนะครับพระวจนะของพระเจ้าที่ทรงบัญชาพวกอิสราเอลในเวลานั้นนะครับให้เขานะครับ พระเจ้าให้เขาทำอะไร ให้เขาทำงาน6วันและวันที่7นะครับเป็นวันบริสุทธิ์นะครับเขาจะต้องหยุดพัก นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาก็ถือรักษานะครับตามนี้มานะครับใน และจนถึงกระทั่งปัจจุบันด้วยนะครับคนอิสราเอลก็ยังทำงาน6วันนะครับและในวันที่7คือเย็นวันศุกร์นะครับไปจนถึงเย็นวันเสาร์นะครับนั่นเป็นวันสะบาโตที่เขาก็หยุดพักจริงๆนะครับเขาไม่ทำแม้กระทั่งเอามือจะไปกดลิฟต์นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นงานนะครับเขาก็ไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาก็ถือตามตัวอักษรนะครับตามนั้นมานะครับแต่พี่น้องที่รักนะฮะความหมายคืออะไรนะครับผมได้มีโอกาสได้แบ่งปันให้กับพี่น้องไปแล้วนะครับว่าสะบาโตคือการที่เราหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของเรา พระเจ้าทรงหยุดพักพระองค์ทรงทำงาน6วันนะครับในการสร้างโลกนี้และในวันที่7พระองค์ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นนะครับและพระองค์ทรงอวยพรในวันที่7สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาจะให้เราทำนั้นก็คือให้เรามีโอกาสได้เข้ามาหาพระเจ้านะครับสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำอย่างแรกก็คือการที่เราเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องที่รักนี่คือสบาโตของเรานะครับการเข้าอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าคือการหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นที่เราทั้งหลายกระทำด้วยตัวของเราเองด้วยกำลังของเราเอง พี่น้องเพียงพอแล้วนะครับพอแล้วกับการตรากตรำทำอะไรด้วยตัวของเราเองแต่พี่น้องสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือพระเจ้าต้องการให้คนของพระองค์เข้ามาหาพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับมานมัสการพระองค์นะครับอธิษฐานต่อพระองค์ใช้เวลากับพระองค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในชีวิตของเรา พระเจ้าทรงบัญชาคนอิสราเอลนะครับให้เขานะครับหยุดในวันนั้นเพื่อเขาจะเข้ามาแสวงหาพระเจ้ามาพบกับพระเจ้าพี่น้องที่รักนี่คือสิ่งแรกที่พระเจ้าก็อยากจะให้เราทำด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องการงานต่างๆสิ่งที่สำคัญการรับใช้ที่ดีที่สุดนะอย่างแรกคือการที่เข้ามาหาพระองค์ พี่น้องคิดถึงมารีชาวนะครับมารีและมาธาได้ไหมครับสองพี่น้องที่ปรารถนาที่จะต้อนรับพระเยซูพระเยซูมาในบ้านของเขา นะครับและนะครับมาธาก็กระวนกระวายก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่นะสมควรจะทำและนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยเหมือนกันแต่ นางมารีนะครับซึ่งเป็นน้องสาวก็มาอยู่ที่พระบาทของพระเยซูคริสต์เจ้าและนางก็สนทนาพูดคุยกับพระเยซูคริสต์นะครับและมาธาก็ได้บ่นต่อว่าพระเยซูบอกพระเยซูทำไมนะครับ นะไม่ว่ามารีเนี่ยปล่อยให้ฉันทำอยู่คนเดียวนะครับแต่มารีไม่ทำอะไรเลยบอกให้มารีมาช่วยฉันหน่อยสินะครับนั่นก็เป็นท่าทีของมารีก็เริ่มบ่นพูดอะไรออกมานะแต่พี่น้องที่รักพระเยซูบอกว่านะมารีเธอได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุด ไปแล้วนะครับพี่น้องสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้ทำนะครับอย่างแรกนะครับก่อนสิ่งอื่นใดคือการที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องหยุดพักจากการงานของเรานะทั้งสิ้นใจของเรามาหาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเยซูนะครับทรงเรียกเรานะบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราเข้ามาหาพระเยซูนี่คืออย่างแรกที่พระเจ้าปรารถนาอยากจะให้เราทำและนี่เป็นการถวายนะครับเครื่องบูชานะเป็นการปฏิบัติการรับใช้พระเจ้าที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับไม่ได้หมายความว่าสิ่งอื่นไม่ดีแต่ว่านี่เป็นสิ่งแรกอาเมนไหมครับพี่น้องนะในชีวิตของเราที่พระเจ้าปรารถนาจะให้เราเข้ามาหาพระองค์พระเยซูเป็นสบาโตของเราอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและเราทั้งหลายก็เป็นผลงานของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสร้างนะเรา เราไม่ได้นะครับพึ่งพาในความดีของเราเองพี่น้องหรือว่าการพยายามของเราเองศาสนานะครับหรือว่าการงานในโลกนี้นะครับก็พยายามที่จะสอนเราแต่บอกว่าเราต้องทำอันนั้นทำอันนี้นะครับต้องถืออันนั้นถืออันนี้ด้วยตัวของเรานะเราต้องทำแบบนั้นเราต้องทำแบบนี้แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ให้เราหยุดพัก ให้เราละจากสิ่งนั้นเข้ามารับพระคุณของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องและเราจะได้รับการหยุดพักในพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ถึงข้อที่10บอกว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านเองแต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตาม พี่น้องเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเราไม่ได้นะครับ ได้นะทรัพย์สินเงินทองหรือประสบความสำเร็จด้วยตัวของเราเองเราไม่ได้รับความรอดด้วยตัวของเราเองพระเจ้าให้เราวางสิ่งนั้นให้เราเข้ามาเชื่อวางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานพระพรของพระเจ้าประทานพระคุณของพระเจ้าประทานความสำเร็จประทานทรัพย์สินต่างๆนั้นให้แก่เราเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าพี่น้องนั่นแสดงถึงความไว้วางใจในพระเจ้าความเชื่อในพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่เมื่อเราไม่ได้เข้ามาพักสงบอยู่ในพระเจ้าคนอิสราเอลไม่ได้รักษาวันสะบาโตก็หมายความว่าเขาพึ่งการงานของเขาเองเขาต้องทำแบบนั้นเขาต้องรักษาบัญญัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะด้วยตัวของเขาเองแต่พี่น้องที่รักนะนั่นไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับเหมือนกับมาธานะครับที่พยายามกระทำด้วยตัวของตัวเองแต่เรานะฮะ มาเหมือนมารีอาเมนไหมครับพี่น้องมาที่จะรับพระคุณของพระเจ้ารับถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาพบกับพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดเป็นพระเจ้าผู้ทรงนำชีวิตของเราและพระองค์บอกอะไรกับเราพระองค์ทรงสร้างเราทั้งหลายขึ้นนะเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าเพื่อให้เราประกอบการดีนะครับเราเป็นผลของพระเจ้าเราเป็น ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าฝีมือของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงทำและเราทั้งหลายก็ออกไปทำการดีนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเพราะฉะนั้นอยากจะให้เรามีโอกาสได้เข้ามาหาพระเจ้าในทุกวันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและให้ทุกวันเรามาพบกับพระเจ้านะครับให้กับพระเจ้าก่อนนะครับและในวันต้นสัปดาห์เราในวันอาทิตย์เรามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าเรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันเรามาพบพระเยซูอาเมนไหมครับพี่น้องนะเราเข้ามาอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เห็นนะครับนี่คือสิ่งที่คนอิสราเอลก็ได้ถือรักษาและเช่นเดียวกันเราจะถือรักษาสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวของเราเองอาเมนไหมครับพี่น้องแต่เราจะเข้ามาในพระเยซูคริสต์เจ้า และหลังจากนั้นโมเสสก็พูดนะกับประชาชนบอกว่าต่อไปนี้คือสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชา พระเจ้าทรงบัญชาอะไรนะครับไอ้น้องนะครับเมื่อเราเข้ามาฟังพระเจ้านะครับใจของเรามาหาพระเจ้านะครับเหมือนกับนางมารีที่ฟังพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระองค์สั่งอะไรพระองค์ให้เราทำอะไรและเราก็ทำสิ่งนั้นตามน้ำพระทัยตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามพระบัญชาของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องไม่ใช่ตามใจของเราเองนะครับตามวิธีการของเราเองเราอาจจะวุ่นวายหลายสิ่งเราจะทำอันนู้นอันนี้แต่เราไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพระบัญชาของพระเจ้าพี่น้องหลายครั้งเราก็พลาดไป เราก็คิดเอาเองนะครับว่านี่อาจจะนะพระเจ้าอาจจะชอบอย่างนี้อย่างนี้เราอยากจะทำแบบนี้แต่พี่น้องที่รักนะครับพระเจ้าอยากจะให้เราเข้ามาหาพระองค์ก่อนอาเมนไหมครับพี่น้องให้พระองค์นะครับ สร้างเราทั้งหลายขึ้นนะครับและให้เราทั้งหลายรับนะถ้อยคำของพระเจ้านะครับและพระเจ้าบอกว่าให้ทำอะไรนะครับในข้อที่5บอกจงรับเครื่องถวายแด่พระยาเวห์จากพวกของท่านผู้ใดสมัครใจก็ให้ผู้นั้นนำของมาถวายพระยาเวห์ พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าก็บอกนะครับอยากจะให้เรามีโอกาสได้นำนะครับเครื่องนะครับให้พระเจ้ารับนะให้รับเครื่องถวายนะแด่พระยาเวห์จากพวกเขานะครับพี่น้องการถวายนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่แสดงออกนะครับถึงการนมัสการพระเจ้าการปฏิบัติการรับใช้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็นะกระทำนะครับเมื่อเรามานมัสการพระเจ้าเราก็มีส่วนนะครับพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าต้องการคือผู้ใดสมัครใจ ผู้ใดเต็มใจนะครับก็ให้นำสิ่งต่างนั้นมาถวายแด่พระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินทองสำริดนะครับหรือสิ่งต่างๆเพื่อที่จะใช้ในพระนิเวศของพระเจ้า พี่น้องที่รักพระเจ้าก็บอกแล้วก็พระเจ้าอนุญาตให้คนอิสราเอลนั้นมีส่วนนะครับในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้ามีส่วนในการถวายเพื่อการสร้างพระพลานะครับการสร้างพระนิเวศของพระเจ้านะครับนะนี่คือสิ่งที่คนอิสราเอลก็รู้สึกนะครับชื่นชมยินดีและเขาก็เราเห็นในพระวจนะของพระเจ้านะครับเขาก็ยินดีเขาก็เต็มใจอยากจะมีส่วนร่วมนี่เป็นโอกาสพิเศษที่พระเจ้าเปิดโอกาสให้กับเขานะครับได้มีส่วนในการที่จะสร้างนะพระพลาที่อยู่ที่นั่นนะครับแสดงถึงการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเขานะครับนี่คือนะหัวใจของเขาและพระเจ้าต้องการจากคนที่มีนะครับถวายแด่พระเจ้าด้วยความเต็มใจ อาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะครับตัวของเราเข้ามาหาพระเจ้านมัสการพระเจ้าแล้วนะครับเราก็มีโอกาสได้นำส่วนนะ ที่ถวายแด่พระเจ้าด้วยความสมัครใจในข้อที่10บอกว่าจงให้ทุกคนที่มีความสามารถในพวกท่าน พากันมาทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาให้ทำนั้น พี่น้องนะครับผู้คนพระเจ้าก็ให้ผู้คนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้านะครับตามที่พระเจ้าทรงบัญชานะครับให้ทำอะไรนะครับมีอะไรในงานรับใช้นะครับในพระพลามีสิ่งจำเป็นอะไรพระเจ้าก็ให้ประชาชนนะครับ มีโอกาสได้นำมา ทำนะครับเขาก็ได้เข้ามาแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำนะครับรายละเอียดต่างๆก็จะไม่ขอพูดถึงนะครับในที่นี้นะครับพี่น้องสามารถที่จะไปอ่านนะครับได้ว่ามีอะไรบ้างในรายละเอียดต่างๆนะครับพี่น้องในงานรับใช้พระเจ้าก็มีงานหลายหลายด้านอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและพระพลานะครับในปัจจุบันนี้ก็เล็งถึงคริสตจักรของพระเจ้านะครับที่เราจะมีส่วนร่วมนะครับในการที่เราจะนะครับรับใช้พระเจ้าในด้านต่างๆพระเจ้าเปิดโอกาสให้เรามีส่วนร่วมใน การรับใช้ด้วยกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและที่นั่นนะครับเล็งถึงการทรงสถิตของพระเจ้าเราเห็นนะครับงานต่างๆมากมายนะครับที่มีอยู่ในคริสตจักรก็อยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมด้วยกันด้วยความเต็มใจอาเมนไหมครับพี่น้องในวันนี้ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะเต็มใจนะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในข้อ20นะครับบอกว่าเมื่อ คนอิสราเอลได้ฟังสิ่งที่โมเสสพูดบอกกับเขาแล้วนะครับแล้วชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปจากโมเสส ทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้องก็นำสิ่งของมาถวายพระยาเวห์สำหรับเต็นท์นัดพบและสำหรับงานปรนนิบัติทุกอย่าง พี่น้องที่รักนะครับนี่คือนะครับท่าทีสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อโมเสสบอกกับเขานะครับว่ามีงานรับใช้พระเจ้าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เขามีโอกาสได้ทำนะครับเขามีโอกาสได้นำมาถวายคนอิสราเอลก็กลับไปและทุกคนที่หัวใจของเขาเรียกร้อง ผมรู้สึกนะประทับใจนะครับนะสิ่งนี้มันเกิดขึ้นภายในหัวใจของเขาเอง พี่น้องไม่ได้เป็นเสียงจากภายนอกไม่เป็นการขู่บังคับนะครับ แต่ว่านะสิ่งที่พระเจ้าทำนะครับแล้วก็จิตใจของเขาใจที่ปรารถนาจะปฏิบัติพระเจ้า ใจที่มีใจอยากจะมีส่วนในงานของพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าทำงานในใจของเขานะครับเขามีหัวใจอย่างนั้นและพี่น้องที่รักขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีหัวใจอย่างนั้นอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับเราไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าถูกสั่งให้ทำหรือว่าเพราะเป็นหน้าที่นะครับเพราะว่าอาจารย์บอกอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่พี่น้องที่รักขอพระเจ้าที่เราจะมีหัวใจนะหัวใจของเราจะเรียกร้องปรารถนาและอยากที่จะทำนะครับงานรับใช้พระเจ้าไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ข้อ22ก็บอกพวกเขาจึงพากันมาทั้งชายหญิงทุกคนที่สมัครใจ นะครับเขาสมัครใจเขาเต็มใจนะครับนำนะสิ่งต่างๆเข็มกลัดตุ้มหูแหวนสร้อยคอนะครับนำมาทุกคนนำทองคำมาโบกถวายพระยาเวห์นะครับเป็นการยื่นถวายนะครับแด่พระเจ้านะครับนำมาน้องก็เหมือนกับนะครับพี่น้องถืออะไรบางอย่างถือถาดถือนะอะไรอยู่ในมือแล้วเขาก็นำมายื่นนะครับถวายแด่พระเจ้านะครับนั่นก็คือสิ่งที่ เขาบอกว่าขอถวายแด่พระเจ้านะครับอย่างที่ผมเคยแบ่งปันนะครับว่าไม่ใช่เป็นการบริจาคนะครับพระเจ้าขาดแคลนนะคริสตจักรไม่มีอันนู้นอันนี้นะครับพระพลาของพระเจ้านะครับมันขัดสนนะครับแล้วก็เอามาบริจาคให้กับพระเจ้าไม่ใช่ท่าทีแบบนั้นนะครับแต่คนอิสราเอลมีท่าทีในแห่งการถวายแด่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีส่วนนะใน พระนิเวศของพระเจ้าในพระพลาของพระเจ้าเขาเต็มใจนะหัวใจของเขาเรียกร้องผลักดันอยากจะให้เขาทำสิ่งนี้นะครับอยากให้เขา อยากจะมีส่วนในการถวายในการรับใช้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเขาก็เอาของอย่างดีนะครับอย่างดีเต็มใจพี่น้องจะเห็นคำนี้นะครับแล้วก็ในข้อ 29 อีกครั้งหนึ่งคนอิสราเอลทุกคนที่ทั้งชายหญิงที่หัวใจของเขาเรียกร้องให้นำของมาถวายสำหรับการงานทุกอย่าง ซึ่งพระเจ้าพระยาเวห์ทรงบัญชาผ่านทางโมเสสให้พวกเขาทำต่างก็นำของมาถวายแด่พระยาเวห์ด้วยความสมัครใจ พี่น้องการปฏิบัติการรับใช้พระเจ้าต้อง ทำด้วยหัวใจ อาเมนไหมครับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าช่วยเราเราเป็นอย่างไรบ้างในการรับใช้พระเจ้านะเรารู้สึกนะ อิดออดนะครับเรารู้สึกไม่อยากที่จะทำเราบ่นนะครับเรา รับใช้ด้วยท่าทีแบบไหนด้วยหัวใจแบบไหนพี่น้องขอพระเจ้าช่วยที่เราจะมีหัวใจนะครับที่นะครับปรารถนาหัวใจของเราเรียกร้องเราอยากจะปรนนิบัติพระเจ้าเราอยากจะรับใช้พระเจ้าเราจะอยากจะมีส่วนในการงานของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเราเห็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่พวกเขาก็เต็มใจนำมาถวายแด่พระเจ้าในข้อที่30นะครับถึง35เราเห็นถึงนะทักษะความสามารถต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องอย่าลืมว่าทั้งหมดเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เรานะทั้งหมดเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราเรามาถวายแด่นะครับเรามานมัสการพระเจ้าถวายแด่พระเจ้าถวายตัวของเราถวายทั้งหมดพี่น้องทั้งหมดที่เรามีแม้แต่ชีวิตของเราก็เป็นของพระองค์อาเมนไหมครับพี่น้องทรัพย์สินที่มีก็เป็นของพระองค์เรานำมาถวายคืนแด่พระเจ้าด้วยความเต็มใจ และเช่นเดียวกันนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถทั้งหมดก็มาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราและนี่คือท่าทีนะครับ ของคนของพระเจ้านะครับในการที่จะนำมานะครับในข้อ30เป็นต้นไปก็พูดถึง สติปัญญาในความรู้นะครับ skill นะครับทักษะนะครับที่เขาจะทำงานปฏิบัติต่างๆนะอย่างละเอียดละอออย่างดีเลิศนะครับถวายแด่พระเจ้าเขาก็นำสิ่งนี้มาถวายแด่พระเจ้าและนะครับในข้อ31บอกพระองค์ได้ทรงโปรดให้เขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญาทักษะและความรู้ในงานช่างทุกอย่าง พี่น้องนะครับ เรารับใช้พระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเต็มไปด้วยนะครับการเจิมที่มาจากพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงให้นะ ผู้รับใช้ของพระองค์นะครับ เบซาเลลนะครับเป็นคนที่เต็มด้วยนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพี่น้องเราจำเป็นจะต้องนะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับไม่ใช่ความสามารถของเราเองไม่ใช่ตัวของเราเองแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ มีคนบอกว่านะครับ ความสามารถนะครับ คือสิ่งที่จะทำเพื่อ ตนเองนะครับแต่ว่าของประทานคือสิ่งที่พระเจ้าให้เราสามารถทำนะครับเพื่อถวายแด่พระเจ้าและทำเพื่อผู้อื่นได้ พี่น้องนะครับการรับใช้นะครับการงานต่างๆนะครับใน พระนิเวศของพระเจ้าในพระพลาก็ดี หรือว่าในคริสตจักรของพระเจ้าก็ดีไม่ใช่เพื่อยกตัวนะครับตัวเองนะครับให้โดดเด่นนะครับหรือว่าโอ้อวดนะครับเหมือนกับในโลกนะครับพี่น้องจะถ้าเราจะเปรียบเทียบดารานักร้องนักแสดงอะไรต่างๆนะครับที่เขามีความสามารถนะครับเขาก็จะยกความสามารถแล้วก็ให้ผู้คนได้ชื่นชมในความสามารถของเขานะครับเก่งจังเลย ร้องเพลงเพราะมากเลยอะไรต่างๆก็เขาก็จะโชว์นะออกมานะครับเพื่อตัวเองนะครับแต่พี่น้องที่รักนะครับของประทานและการรับใช้ของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อยกตัวเองขึ้นแต่เพื่อยกพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อปรนนิบัติและรับใช้นะครับกันและกันของประทานมีเพื่อรับใช้ พี่น้องนะครับไม่ใช่เพื่อโอ้อวดไม่ใช่เพื่อยกตัวเองว่าดีกว่าคนอื่นหรือเหนือกว่าคนอื่นแต่เพื่อปรนนิบัติเพื่อรับใช้กันและกันนี่คือความแตกต่างนะครับของนะความสามารถในโลกกับนะของประทานของพระเจ้าพี่น้องที่รักขอพระเจ้าให้เราเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอาเมนไหมครับพี่น้องนะครับและเราก็เต็มไปด้วยสติปัญญาพี่น้องไม่เพียงแต่นะครับหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆนะครับที่นะ คนของพระเจ้าที่เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำนะครับแต่นะครับสิ่งที่อยู่ภายในด้วยเช่นเดียวกันนะครับสติปัญญานะครับทักษะความรู้ต่างๆนะครับก็นะครับเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้กับเขานะครับเป็นคนที่เต็มด้วยพระวิญญาณของพระเจ้านะทำให้เขามีสติปัญญามีความรู้นะครับมีความเข้าใจมีไอเดียนะครับต่างๆนะครับพระเจ้าให้ความคิดสร้างสรรค์แก่เขานะครับนั่นก็คือสิ่งที่มาจากพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าช่วยนะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับในข้อ 3-4 บอกว่าและพระเจ้าให้เขานะครับมีน้ำใจที่จะสอนคนอื่นด้วย พี่น้องนะครับไม่เพียงแต่ตัวเองทำเองนะครับแต่พระเจ้านะครับมักจะให้คนของพระเจ้านะครับสอนพี่น้องการสอนต้องถ่อมใจ นะครับต้องอดทนนะครับแล้วก็อยากจะเห็นความสำเร็จนั้นนะครับในคนอื่น แต่ถ้าเราไม่ค่อยอยากจะสอนนั้นส่วนใหญ่นะครับเรามักอยากจะเก็บเอาไว้คนเดียวนะฮะตัวของเราเองมีความสามารถคนเดียวเราดีเราเก่งเราโดดเด่นนะฮะเราหวงไว้สำหรับตัวแต่พระเจ้าอยากจะให้เราแบ่งปันอยากจะให้เราแจกจ่ายพี่น้องหลายครั้งนะครับเมื่อผมสอนลูกก็นะครับต้องใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ใช้ความถ่อมใจนะลงมาให้นะครับเพื่อเขาจะสามารถทำได้ช่วยนะครับให้เขาทำได้นั้นก็ต้องใช้ความอดทนมากทีเดียวขอพระเจ้าช่วยเราเองด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องที่เราจะนั้นมีความรักมีความอดทนในการที่จะ สอนนะครับคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพระวจนะของพระเจ้าก็ดีหรือว่าสอนนะการงานนะการรับใช้ต่างๆพี่น้องขอพระเจ้าช่วยนะครับพระเจ้าก็อยากจะให้เราสอนคนอื่นต่อไปเราได้รับนะคำสอนแล้วเรานะมีความเข้าใจแล้วพระเจ้าก็อยากจะให้เรานะครับสอนคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอาเมนไหมครับพี่น้องให้เขาสามารถที่จะทำได้ให้เขาสามารถที่จะเทศนาได้ให้เขาสามารถนำนมัสการได้นะครับสอนเขานะครับให้ในทุกอย่างเหล่านี้ในทักษะในการงานทุกอย่างขอพระเจ้าช่วยพี่น้องที่รักเราจะนำทุกอย่างนะครับมาถวายแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นสติปัญญาความรู้ความสามารถต่างๆพี่น้องเราจะถวายแด่พระเจ้าด้วยกันอาเมนไหมครับพี่น้องให้ทุกสิ่งเหล่านี้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องมีอะไรในชีวิตของเราพี่น้องเราขอถวายทั้งหมดแด่พระเจ้าให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรามีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันขอให้หัวใจของเราเรียกร้องที่เราอยากจะปฏิบัติพระเจ้าเราอยากจะถวายแด่พระเจ้านะทั้งหมดนะทำด้วยหัวใจแห่งความรักด้วยความเต็มใจนะครับนำมาถวายแด่พระเจ้านะครับนั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาพระองค์ทรงพอพระทัยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพรครับ